ว้ายว้าย โอ้ขุดหินปูนแบบนี้แหละ เหมือนกับรถตักเหมือนกับรถขูดแบบนี้แล้วก็ตกลงไป ตกล่องดินไปเลย ไม่ตก
อืม โต
นี่คือ รถ
เอาเนี่ย
เปลี่ยนไฟเป็นสีเขียวพอมันพร้อมจะไปแบตจะหมดนะ อยู่ได้กี่นาทีแบตหมดแล้ว จริงๆนะไฟไม่ไหวแล้ว แค่ไฟยังไม่ไหวเลย นี่คือลูกศร รอให้ คนอะไปแตะเซ็นเซอร์ แล้วก็มีเสียง แล้วก็นี่แตะเซ็นเซอร์ แตะเซ็นเซอร์อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ผิด เสียบอันใหม่ อันนี้แตะเซ็นเซอร์อันนี้
ครับได้ไงต่อ
แล้วก็อันนี้แตะเซ็นเซอร์อันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้แตะเซ็นเซอร์อันนี้แล้วก็อันนี้แตะเซ็นเซอร์อันนี้ อันนี้หยุดอันนี้ ไปเลี้ยวอันนี้เลี้ยวอันนี้ ไปข้างหน้าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถคันอื่นมันจะ ถอยหลัง แต่อันนี้คือความเร็วเร่งความเร็วเป็น999
เร็วสุด
เร็วสุดเลย
อ่ะไหนไปทดลอง ไหนกดเพย์ตรงไหนครับ
กดเพลย์ตรงนี้
อ๋อโอเคอ่ะ โอเค
นี้มันจะมีเสียง เสร็จแล้วมันจะเปลี่ยนไฟ
เสียงเวลเนี่ย
เปลี่ยนไฟ เปลี่ยนไฟเป็นสีเขียวพอมันพร้อมจะไปแบตจะหมดนะ อยู่ได้กี่นาทีแบตหมดแล้ว จริงๆนะไฟไม่ไหวแล้ว แค่ไฟยังไม่ไหวเลย เอามาเอามา ไปได้ไหมไปไหวไหม แบตหมดหรือยัง ให้อยู่แบตหมดหรือยังเฮ้ยไปต่อได้ ดูสิ
อืม
ดูสิ แป๊บนึง เริ่มแล้วนะ ไปต่อแล้ว ดูสิไปได้ไหม
นี่วิ่งเคลื่อนไปข้างหน้า
ต้องหมุนไหม
อืมอ่ะลองหมุนดู
แต่หมุนมันจะไม่หยุดแล้วไง เพราะว่า
อ้าว
ขอขุดเลยครับ อ้าปากหน่อยสิอ้าปากหน่อยอ้าปาก
อืม
ทำงานหนักมาก
อืมโอเคอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
12 มิถุนายน 67 6 ขวบค่ะ
บ๊ายบาย
บาย